เฮ้ย เราได้จบไทม์ไลน์นี้ไปแล้ว อืมถ้างั้นเราไปอันต่อไปกันเลยไหม คาร์ล่า เธอจะควบคุมปุ่ม reset ยังไง นายต้องมีปณิธานที่มากเพียงพอ โอ้อย่างงั้นเหรอ ตอนนี้ฉันสามารถควบคุมปุ่ม reset ได้แล้ว ฉันได้ตัดสินใจไปแล้ว ว่าฉันจะเป็นผู้ควบคุมมันเอง ฮะ <laughs> ตลกเป็นบ้าเลย นี่นาย <gasps> นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันไม่ล้อเล่นเลยนะคาร่า ให้ฉันพูดกับเธออีกทีไหมล่ะ ว่าฉันเป็นผู้ควบคุมตอนนี้ ตอนนี้ฉันไม่ต้องการเธออีกต่อไปแล้ว เดี๋ยวก่อนสิ ฉันยังมีประโยชน์นะ ไม่